เขาปักตอนนี้ต้องลวกปากแน่เลย ไม่ต้องจ่อกล้องได้ไหมโต้ง มันไม่หยุด จ่อก็ต้องกินใช่ป่ะ ได้ ไอติมไม่อ้วนเหรอครับ ทุกทุกรสไม่อ้วนเลย ไม่อ้วนฉันก็กินได้ หมอไม่ว่าด้วยถ้าอย่างนั้น สวัสดีจ้าขอต้อนรับสู่ Channel เกียร์แซบนะจ๊ะ
เกี้ยแซบ
วันนี้กลับมาที่มศวอีกแล้ว อาจจะแปลกใจเพราะว่าเราถ่ายตลาดเช้ามศวไปแล้วใช่ป่ะ ฉันเพิ่งรู้เพราะวันนั้นที่มาถ่ายตลาดเช้ามศว แล้วมีคนเดินมาบอกพี่เกียร์คะพี่เกียร์คะทุกวันศุกร์ช่วงเย็นๆจะมีตลาดนัดมศว ช่วงเย็นอีกหนึ่งวัน เปิดเฉพาะช่วงเย็นๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตลาดเช้าอ่ะเธอต้องทำงานเธอมาซื้อของไม่ทันใช่ป่ะวันศุกร์เธอมาเดินได้จอดรถที่ชั้นใต้ดินของมศว แล้วก็เดี๋ยวจ่ายเงินค่าจอดรถเอา แล้วนี่เห็นป่ะตลาดคึกคักของกินข้างหน้าเป็น food truck ข้างในของกินเพียบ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 ก็เดี๋ยววันนี้เราคงแบบไม่ได้กินหนักเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเราเจออะไรเรากรุบกริบอยากกินแบบอันนั้นนิดอันนี้หน่อยไม้เสียบนู่นไม้เสียบนี่ขนมครกขนมครกกินแบบว่าให้ดูบรรยากาศคึกคักคึกคักมาเที่ยวได้ตลาดนัดตอนเย็นมศวได้เดินสักทีนึงไม่งั้นนะถ้ามาวันอังคารกับวันพฤหัสอ่ะต้องลางานมาตอนเช้าแกอันนี้ไม่ต้องลางานทุกวันศุกร์เย็นมาเดินได้จ้ะไปจ้ะ เดี๋ยวพี่ครับผมเอาเป็นเบอร์เกอร์ Tiger Tiger สองร้อยบาทที่มันเป็นวากิว beef เอาชิ้นเดียวเพราะว่าโต้งอ่ะค่อยมาซื้อตอนขากลับนะเอาเอาชิ้นหนึ่งสองร้อยนะครับ
Wow.
อ่าอันนี้คือ Tiger Beef คือเธอเขาจะขายที่ทุกวันศุกร์ที่มศวนี่แหละตลาดนัดตอนเย็น แต่ถ้าเกิดว่าเธอแบบว่าไม่มาทุกวันศุกร์เธอดูใน Delivery ก็ได้ก็คือ Daniel Tiger ร้านนี้เขาขายมาสิบกว่าปีแล้ว แล้วคือถ้าฉันเจออ่ะฉันต้องกินแต่ฉันไม่ค่อยได้เจอเท่านั้นเอง แล้วเธอดูนี่เห็นปะ เห็นปะ เธอดูตาฉันเห็นไหมว่ามันแบบว่าน่ากินขนาดไหน คือดีดดิ้นมากวันนี้บอกเลยว่าจะต้องสนุกเดี๋ยวกินโชว์กินโชว์เรากินตรงแถวๆนี้แหละเผาขนเหมือนเดิมเพราะเราชอบกินแบบเผาขนนะเดี๋ยวเดินหลบก่อนเดี๋ยวเผื่อเขามีลูกค้าเข้าจ้ะมา เธอแล้วดูเนื้อเขาเนี่ยเห็นป่ะเนื้อดีมากอะแล้วสั่งความสุกของเนื้อได้ด้วยนะของฉันสั่งเป็น medium well done เพราะว่าเป็นคนแบบไม่กินดิบมากอะไรอย่างนี้แล้วดูขนมปังแบบดูดี ต้องทั้งคำสินะเบอร์เกอร์เนี่ย ขนมปังนุ่มหอมเนยแล้วคือข้างนอกแบบข้างในอ่ะกรอบๆแล้วคือแบบผักสดมากเนื้อดีมากดูดิเห็นป่ะ เห็นป่ะ เนื้อดีมากคือจะบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่อร่อยสิบกว่าปีเขาเปิดไม่ได้แล้วเขาไม่ได้เปิดแบบเป็นแบบร้านประจำนะเขาเป็น food truck นี้นะจริงๆแก เนื้อดีมากวากิว beef แต่เขามีหมูมีไก่ด้วยนะเธอขอคำได้ไหมตอนแรกบอกตรงว่าพี่กินนิดเดียวนะแล้วพี่จะเก็บนะเหมือนจะหมดว่ะ เลอะเทอะอย่างมีความสุขงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในตลาดนัดข้างนอกเป็นโซน food truck อยากเลยกินได้เลยแต่ร้านนี้แนะนำร้านนี้ฉันชอบอร่อยมากอยากเข้าไปดูข้างในแบบกรุบกริบกรุบกริบ เธอ ไอติมไม่อ้วนป่ะเขาเขียนว่าไอติมไม่อ้วนไม่อ้วนฉันก็กินได้ดิมาไอติมเลยแล้วกัน food truck อีกอันนึง ไอติมไม่อ้วนเหรอครับ ทุกทุกรสไม่อ้วนเลยไม่อ้วนฉันก็กินได้หมอไม่ว่าด้วยถ้าอย่างนั้นเอาเป็นพรีเมียมช็อกโกแลตครับหนึ่งโคนเท่าไหร่ครับ โอ้เลือกโคนได้ด้วยเหรออุ้ยมีโคนสีฟ้าสีเอาสีฟ้าเอาบลูเบอรี่เท่าไหร่ครับ สามสิบเก้าบาท อันนี้คือเป็นพรีเมียมช็อกโกแลตด้วยแล้วสามสิบเก้าบาท เฮ้ยราคาดีเธอนี่ครับ เธอมาแล้วนี่น่ากินป่ะ ดูดิ คนน่ากินน่ะ หมอต้องไม่ว่าฉันเพราะไอศครีมตัวเนี้ยกินแล้วไม่อ้วนชื่อร้านว่าดูคาติมมากินได้มากินได้เดี๋ยวไปยืนกินหลบลูกค้าคนอื่นก่อนไป เธออันนึงคือสามสิบเก้าบาทเองราคาดีมากคือปกติแล้วก็คือแบบปกติซื้อในร้านสะดวกซื้อก็แท่งห้าสิบหกสิบแล้วว่าอ่ะลองชิมดูนะแล้วดูสีฟ้ายังตื่นเต้นอยู่ว่าราคาดีหนึ่งสองสามงับ เข้มข้นมันเหมือนเป็น soft cream นะมีความเข้มข้นแล้วก็ไม่หวานจัดหอมอยู่ว้ายไหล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  ป่ะเราไปหาอะไรกินกันต่อน่าจะแบบว่าสนุกสนานวันนี้ฉันชอบมาก happy ตลาดคึกคักมาก อุ้ยเธอร้านนี้เนื้อย่างโคขุนเนื้อน่ากินมากต้องเอาไหมต้องเอาปะเอาใช่ป่ะงั้นเดี๋ยวซื้อแล้วเดี๋ยวยืนกินโชว์ตรงนี้เลยแล้วกันเนี่ยดูดิเขาย่างแบบมันมือมากอะรัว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 เลยจ้ะต่อคิวก่อน ไม้ละเท่าไหร่นะครับ
สิบสามบาท
สิบสามบาทเราเอาสี่ไม้นะคนละสองไม้นะเอาสี่ไม้ครับ
ได้รับเป็นเนื้ออย่างเดียวใช่ไหม
เนื้ออย่างเดียวครับเท่าไหร่ครับ
เอาข้าวเหนียวด้วยไหมคะ
ไม่เอาไม่เอาข้าวเหนียวเดี๋ยวอ้วน
ห้าสิบสองบาทค่ะ
นี่ครับห้าสิบสองบาทนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เธอมากินโชว์ตรงนี้กินเผาขนตลอดเวลาเหมือนเดิมเนี่ยข้างๆเขาย่างนี่แหละมา เธอนี่ ดูความฉ่ำของเนื้อเห็นปะ เห็นปะเนื้อกินปะเนื้อกินเนาะงับเลยนะ เนื้อดีนุ่มมีความหอมกลิ่นพริกไทยชัด เค็มนัวๆไม่ติดหวานด้วยอร่อย เวลาเคี้ยวมันอะแล้วมันแตกโครกในปากอะมีความสุขต้องอยากกิน งั้นเดี๋ยวกินยั่วต้งอีกหนึ่งไม้แล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินต่อของกินเยอะมากจริงเจอไม่แพ้ตอนกลางวันเลย ว้าว ตอนแรกอ่ะคิดว่าจะแบบว่าเดินเลยเพราะว่าน่าจะกินยากพอเห็นเขาแบบว่าหั่นเป็นชิ้นๆไว้อะไรเงี้ยก็น่าจะแบบว่ากินง่ายหน่อยอันนี้ขายเป็นตามน้ำหนักตามขีดใช่ไหมครับกล่องนี้เท่าไหร่ครับ
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบนะครับอ่าได้เดี๋ยวกินโชว์เลยเธอกินเผาขนตลอดเวลานี่พี่ขอยืมกินก่อนนะไม่ให้ยืมฉันจ่ายตังค์แล้วนี่ว่า นี่เธอ ซี่โครงเธอซี่โครงดูดีมะ ดูดิ เธอมือเลยแล้วกันนะของฉัน เธอเปื่อยมากเปื่อยแบบโคตรเปื่อยอ่ะแล้วซอสดีมากซอสหวานๆติดปากเลย เนี่ย เห็นไหม รูดได้เลย เฮ้ยอร่อยพอกินได้เดี๋ยวซื้อกลับบ้านเพิ่มให้แม่ด้วยดีกว่าแกจริงๆ ดูดิ ไม่เหลือแล้วเห็นป่ะ เนี่ย เกลี้ยง อร่อยเปื่อยมากเปื่อยเปื่อยจริงจังอ่ะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินต่อนะ ไอชุดหนึ่งครับผสมครับ ขนมครกอีกแล้ว งานตลาดนัดที่ไหนไม่มีขนมครกไม่ได้จริงๆ ขอบคุณครับ เนี่ยเธอเธอดูน่ากินป่ะน่ากินป่ะ น่ากินเห็นป่ะ ทั้งหมดสามสิบห้าบาทเองเดี๋ยวยืนกินเดี๋ยวหลบๆนิดนึงมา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  เธอนี่ดูขนมครกฉันเจอที่ไหนฉันก็กินทุกที่แหละขนมครกอะเธอ เราคือมาเดินตลาดนัดไงอย่าไปคิดเยอะอ๋อกินเหมือนเดิมอีกแล้วเรามาเดินกินเล่นเธอจริงๆอืมชอบต้นหอมหวานมันดี เนี่ยเห็นป่ะชอบต้นหอมเป็นคนชอบกินแบบต้นหอมฉันแก่ปะวะแก่ อีกลูกหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปเดินหาอะไรกินอินเสิร์ตภาพวันนี้ตลาดคึกคักมากข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด เค็มเค็มมันมันอร่อยสามสิบห้าบาทเองไปหาอะไรกินต่อ โอ้ยเริ่มต้องขยับพุงแล้วกางเกงกางเกงเริ่มฟิต อันนี้มาต่อยำแหนมอยู่ข้างๆกับขนมครกเลยร้านน่ะอยู่ในบริเวณตลาดนัดมศวภาคกลางคืนทุกวันศุกร์นะมาเดินได้แบบของกินเยอะแยะอยากกินอะไรเลือกเอาอันเนี้ยฉันกินโชว์เฉยๆยำแหนมยำแหนมแซ่บไลเดอร์ ของผมมาเป็นยำแหนมข้าวทอดครับหกสิบบาทเพิ่มหนังหมูสิบห้าบาทเป็นเจ็ดสิบห้าเอาแซ่บๆครับ อ่ะมายืนกินก่อนมายืนกินก่อนเดี๋ยวรอตังทอนแล้วเป็นไงน่ากินป่ะเธอดูแซ่บ ป้าแกบอกว่าเดี๋ยวอย่าลืมซื้อน้ำเตรียมไว้ด้วยนะเพราะว่าเผ็ดได้ฉันจะลองซิว่าเผ็ดจริงไหมสมคำร่ำลือไหมชิม จัดจ้านเฮ้ยอร่อยเลยเปรี้ยวกำลังดีกำลังดีเผ็ดอะเผ็ดแต่ไม่เผ็ดเวอร์เผ็ดแบบแซ่บแต่เผ็ดแบบนั้นอร่อยแล้วหนังหมูเยอะๆเคี้ยวกรุบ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 อร่อยมาก เฮ้ยเฮ้ยอร่อยจริง อันนี้ชอบ เฮ้ยโต้ง อร่อยอร่อยเลย ลืมตังทอน ขอบคุณครับ ยังยัง move on ไม่ได้ ฉันวันก่อนมากินตอนกลางวันตลาดนัดอ่ะแล้วคือเป็นแบบไก่ทอดพริกอร่อยมากหมูทอดพริกก็อร่อยมากแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าเหลือแต่หนังไก่แล้วนะคะทุกอย่างหมดแล้วค่ะ อันนี้ยังไม่สองทุ่มเลยแกเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อนก็ได้คือของหมดเร็วมากอะคนเยอะมากจริงๆอ่ะเดี๋ยวไปดูเขาทอดทอดหนังไก่แล้วกันฉันไม่กล้ากินเดี๋ยวหมอว่าฉันเป็นเด็กดี เธอไก่ทอดพริกเหลือแต่หนังไก่แล้วฉันเดินข้างๆกันผัดไทยเศรษฐีเรือทองเขาดูน่ากินอยู่นะเอาผัดไทยก็ได้เดี๋ยวผัดไทยนั่งกินตรงนี้ก็ได้นะมา เอาผัดไทยธรรมดาครับหนึ่งที่ เท่าไหร่นะครับ
สี่สิบบาทค่ะ
ทั้งหมดสี่สิบบาทเดี๋ยวเราไปนั่งกินกันแถวนี้แหละร้อนอยู่ร้อนอยู่เดี๋ยวหาที่นั่งกินแถวนี้ดีกว่า เธอผัดไทยดูน่ากินนี่เรามานั่งกินที่ไหนมานั่งกินหลังร้านดูดิยังคึกคักอยู่เลยอ่ะเห็นปะลูกทุ่งจ๋ามาก เอาตายฉันผิดผิดค่ะ ชิมชิมผัดไทยผัดไทย ก็ให้เยอะอยู่นะสี่สิบบาทไม่น้อยนะเส้นดูหนึบหนับนี่ น่ากินป่ะน่ากินสิจ๊ะเขาปักตอนนี้ต้องลวกปากแน่เลย ไม่ต้องจ่อกล้องได้ไหมโต้ง มันไม่หยุด จ่อก็ต้องกินใช่ป่ะได้ เส้นหนึบๆหวานนำมาก่อนแล้วมีความนัวๆ ไม่เหมือนแบบผัดไทยโบราณที่แบบเปรี้ยวๆนำนะแต่ฉันว่าอร่อยดีหอมกลิ่นถั่วแบบค่อนข้างชัดแล้วคือเส้นอร่อยมากเส้นคือเส้นหนึบๆคือถ้าเกิดคนชอบกินแบบรสจัดนะปรุงพริกปรุงปรุงมะนาวจบจริงๆกินเพลินๆนะเส้นหนึบๆสี่สิบบาทเองเด้อ ร้อน เบอร์ เธอต่อจากร้านผัดไทยเยื้องๆกันมีโป๊กเกี๊ยถ้วยละเท่าไหร่นะครับ สี่สิบบาทเอาเอาชุดหนึ่งเพราะว่าเรากินเรากินข้าวแล้วเราต้องกินหวานผมไม่เอาพุทราจีนนะครับ
ไม่เอาอะไรบ้างคะ
ทุกอย่างได้หมดยกเว้นพุทราจีนครับอ่ะเดี๋ยวเราดูว่าน่ากินขนาดไหน นี่ครับ เธอแน่นๆอยู่เหมือนกันนะเห็นปะเห็นปะ แน่นๆ แล้วนี่คือเป็นน้ำลำไยข้นๆอ่ะเดี๋ยวเราไปยืนกินเดี๋ยวเราไปยืนกินแล้วก็กินหวานเสร็จใช่ปะแล้วไปกินอะไรต่อจ้าเขาบอกเคบับอร่อย <laughs> กินข้าวต่อจ้ะขอบคุณครับขอบคุณครับ คือแน่นมากแน่นจนแบบว่าไม่รู้จะจะคุกยังไงอ่ะ เธอ นี่คือแบบลำไยแห้งอ่ะใช่ปะ เธอ <laughs> ฉันขึ้นฉันตักเครื่องไม่ขึ้น อ่ะเดี๋ยวค่อยๆเล็มค่อยๆเล็มค่อยๆเล็มอ่ะตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน ไม่หวานจัดบอกเขาว่าไม่หวานจัดนี่คืออร่อยนะไอตัวลำไยแห้งอร่อยแล้วเมื่อกี้ฉันเป่าน้ำแข็งใส่ทำไมวะ พวกมันเชื่อมของเชื่อมเขาว่าหวานน้อยหนึบๆด้วยดีจังเลยอ่ะ สมหวัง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  อีกคำหนึ่งแล้วเดี๋ยว ไปหาอะไรกินต่อ ของกินเยอะมาก สดชื่นสดชื่นรดน้ำหน่อย ต่อคิวอีกแล้ว <laughs> วันๆคือต้องต่อคิวหลายร้านเลยแล้วเขาบอกร้านนี้ก็คือขายดีมากเคบับเดี๋ยวเรามาลองกินเพราะปกติเราไม่ค่อยได้กินเคบับใช่ป่ะได้เอาเอาร้านนี้แหละ ปกติเขาจะมีเนื้อมีชีสด้วยนะแต่วันนี้ขายดีมากเหลือแต่ไก่แล้วก็คือชิ้นบักเอกมากหกสิบบาทเธอแล้วมี texture แบบนี้กรอบๆมีผักมีอะไรอย่างนี้เดี๋ยวกินโชว์นี่ครับขอบคุณครับ นี่เธอชิ้นบักเอกหกสิบบาทแล้วไก่แน่นมากแล้วเขาใส่เหมือนขนมปังกรอบด้วยอ่ะน่าจะมีหลาย texture แล้วมีผักสดอีกครบครบทุกอย่างสารอาหารเขาบอกว่าให้ดึงอย่างนี้ขึ้นมาก่อนใช่ป่ะแล้วฉีกตรงกลางมันจะได้ถอดถอดง่ายไส้ทะลักออกมาเลยเธอแล้วก็ฉีกตรงกลางนี่เหรอ อ่านี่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  นี่นี่นี่ นี่เห็นปะ เนี่ย เธอ ใหญ่มากใช้ปากงับเลยนะ กินยังไงดีวะเนี่ย ไก่นุ่มมากไก่นุ่มมากเขาซอสอ่ะมีความมันๆเพราะมีมายองเนสใช่ป่ะแล้วมีซอสแล้วประเด็นคืออะไรเขาใส่ขนมปังกรอบๆอ่ะมันมีกรึบกรึบกรึบมันอีก texture นึงอ่ะแล้วแป้งหอมนุ่มหนึบผักสด ได้ยินเสียงปะ กรอบๆขนมปังกรอบคือ เดี๋ยวข้างๆมีคอฟเฟิลข้าวเสร็จต่อหวานนี่กูตายแน่ เดี๋ยวกินอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปร้านคอฟเฟิลขนมหวานขนมหวาน เธอฉันกินวันนี้คือแบบว่ามั่วไปหมดเลยตอนนี้อยู่ที่ร้านนี่ Croffle Couple by เอริชวนอร่อยนะก็คืออยู่ตรงแบบตรงข้ามเนี่ยเคบับเลยก็คือคาวเสร็จแล้วหวานหวานเสร็จแล้วคาวไม่น่าจะต่ำกว่าสิบแล้วปะวะเออแต่ก็ยังจะต้องกินอยู่เดี๋ยวเอานี่เขามีหลายรสเขามีเป็น Croffle ที่แบบ original ใช่ป่ะ Nutella KitKat Nutella สตรอเบอรี่ Nutella อัลมอนด์แล้วเขามีเป็นวิปครีมด้วยแต่ดึกละเดี๋ยวหมอว่าคือเราเป็นนี่เอาเป็น Nutella สตรอเบอรี่เพราะว่าอะไรเรามีความหวานซ่อนขมแบบช็อกโกแลตแบบน่าค้นหาแล้วเปรี้ยวอมเปรี้ยวอมหวานสตรอเบอรี่อีกเลยอย่างนี้เอาอันนี้ก็แล้วกันห้าสิบเก้าบาทเองเหรอครับ เฮ้ยราคาดีราคาดีคือทั้ง Nutella ทั้งสตรอเบอรี่แล้วก็มีครอฟเฟิลอีกห้าสิบเก้าเอาอันนี้ครับ โอเคห้าสิบเก้าบาทเธอนี่นี่ ดูดีป่ะ ดูดีสวยงามเธอฉันว่าราคาดีนะห้าสิบเก้าบาทอะครอฟเฟิลดูดิ วาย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  เลอะนิ้ว กินอย่างนี้เลยแล้วกันนะ ยืนนี่นี่นะ เออ ปกติอะเคยกินแต่คอฟเฟิลแบบคอฟเฟิลเปล่าๆอ่ะพอมาใส่เครื่องอ่ะตอนแรกคิดว่านูเทลล่าจะหวานพอสตรอเบอรี่ลงมานะตัดเลี่ยนตัดอะไรกันดีหมดเลยอ่ะจริงๆเลือกเก่งฉันเลือกเก่ง อืมหอมเนยมากหอมจริงจังช็อกโกแลตเลอะเทอะมากด้วย เลยผมว่าเดี๋ยวตลาดเริ่มจะวายแล้วจะหาอะไรซื้อกลับบ้านอีกหน่อยนึงแล้วกลับบ้านกันนะวันนี้ไม่ต้องแบบอะไรเยอะแยะเอาเบาๆพอ อีกคำ อร่อย บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบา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 ยหน่อยบ๊ายบายหน่อยเลยส่งจุ๊บ
ปกติทำทุกอย่างเลยนะ ทำไมอ่ะ
กลัวเหรอลูก จุ๊บจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บหน่อยเร็วจุ๊บ
ส่งจุ๊บ
โอ้จุ๊บจุ๊บจะกลัวทำไมล่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันต่อนะโอเคบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย น้องไม่บ๊ายบายด้วยอะน้องกลัวแน่เลยอะ
ไปก่อนเร็ว
อันเนี้ยมาซื้อเมื่อตอนที่มามศวตลาดเช้ากลางคืนเขาก็ยังขายแล้วถามว่าใช้มาอะไรซื้อกลับบ้านเพราะวันนั้นซื้อกินแล้วอร่อยก็เลยแบบซื้อกลับบ้านอันนี้เหลือสี่กล่องสุดท้าย อ่ะตลาดวายงั้นเอาฉันเอาหมดเลยเดี๋ยวให้โต้งสองกล่องแล้วเอากลับบ้านให้แม่อีกสองกล่องเอาหมดเลยครับกล่องเท่าไหร่นะครับอันนี้
อันนี้กล่องละร้อย
กล่องสี่ร้อยนะครับโอเคได้ครับขอบคุณครับ ขอน้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดเยอะหน่อยนะน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากขอกระเทียมเยอะๆด้วย
เอาใบตองให้พี่เขาด้วยนะ
อีโต้งฉันไม่กินใบตอง ขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้สั่งบาร์บีคิวซี่โครงบาร์บีคิวไว้เพราะมันร่อนเปื่อยมากเดี๋ยวไปเอาแล้วเดี๋ยวไปจบที่ร้านเบอร์เกอร์ที่เรามาเพราะว่าอะไรต้องบอกต้องจะซื้อกลับบ้าน <laughs> อ่ะไปไปซื้อของสนุกสนาน ซื้อกลับบ้านอีกสองกล่องแล้วก็นี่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 เธอครอฟเฟอร์เมื่อกี้ซื้อกลับบ้านอีกกล่องหนึ่งดีดีเห็นปะอยู่ในนี้ไปเดี๋ยวไปที่ไทเกอร์ไปเอาแฮมเบอร์เกอร์ที่ที่ที่โต้งจะสั่งเพิ่มอ่ะไปไป เป็นยังไงสนุกสนานอันนี้คือเวลาประมาณเท่าไหร่สองทุ่มครึ่งฉันมาตั้งแต่หกโมงตรงแกแล้วคือเดินสองชั่วโมงเดินกินเดินกินกรุบกริบคือของแบบว่าเยอะมากแล้วเอาจริงๆฉันจะบอกว่าเป็นตลาดที่แบบของกินอร่อยอย่างร้านไอ้น้ำแข็งใสเชงซิบยีป่ะไอ้บอยเกียอะไรสักอย่างอ่ะเขาบอกว่าเป็นแบบน้ำแข็งใสคุณพันนีนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดจะมาเขาบอกว่ามาได้เขาเพิ่งเข้ามาขายวันแรกตื่นเต้นนางตื่นเต้นอะไรอย่างงี้ของกินอร่อยเยอะหลายอย่างคือตอนแรกคิดว่าเออก็เหมือนของตลาดนะแต่พอกินเสร็จเฮ้ยอร่อยว่ะอร่อยแบบอร่อยจริงจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบรู้สึกแบบ happy มาก happy แบบว่าเฮ้ยถ้ามีโอกาสจะต้องมาเดินอีกแล้วซื้อของกินกลับบ้านนี่คือกลับมาอยู่ตรงหน้ามมสวเพราะอะไรแดเนียลไทเกอร์ที่เราเปิดตอนแรกอ่ะต้องบอกว่าผมจะเอากลับบ้านด้วยพี่เกียก็เลยซื้อเป็นเบอร์เกอร์หมูให้แม่กับน้องอย่างละชิ้นกลับบ้านไว้กินพรุ่งนี้เช้าเลยอย่างเงี้ยของเขาอร่อยแกงั้นเอาเป็นว่าปิดจบ vlog เลยละกันถ้าเกิดใครอยากจะมาสนุกแบบพี่เกียร์นะมาได้ถ้าเกิดใครชอบ vlog นี้ของพี่เกียร์ด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่เกียร์ด้วยที่สำคัญนะจ๊ะอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ฉันเจอกันใหม่คราวหน้าพาไปแบบกินของอร่อยพาไปตลาดนัดอร่อยอร่อยพาไปแบบว่าเดินตลาดเช้าเก๋ๆพาไปกินข้าวต้มข้าวแกงหรือแซบเดอะซีรีส์ถามว่าเยอะไปไหมเยอะอยู่ <laughs> ฉันก็เหนื่อยแต่สนุกเอาเป็นว่าไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายต้องนั่งรอก่อนเบอร์เกอร์ยังทำไม่เสร็จเดี๋ยวรอก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะ
Or will you run it? Or will you run it?